ครับ สวัสดีครับ ก็ถัดมาเป็นรายการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหุ้นรายตัวนะครับ ของผมก็เป็นหุ้น ITC นะครับ iTel Corporation ก็เมื่อวานนี้เรามีประชุมแล้วก็ได้เข้าร่วมเนี่ยโทนประชุมก็เป็นบวกนะครับ เพราะว่า งบในไตรมาสที่สามที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยก็มาจากตัวของ demand จากลูกค้าที่กลับมาจากการเอ่อ restocking สินค้ากันอีกครั้งหนึ่งเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าแนวโน้มโมเมนตัมของการสั่งซื้อของลูกค้าเพื่อไปเติมสต็อกของเขาเนี่ยน่าจะยังดีขึ้นต่อเนื่องในไตรมาสที่สี่นี้นะครับ ส่วนทางกับ seasonal นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยไตรมาสที่สามจะเป็นช่วง high season นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองไปดูตัวยอดขายของเจ้าของแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยง top ห้าของโลกเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าของ ITC เนี่ยจะเห็นว่ามีการเติบโตได้ค่อนข้างดีที่ระดับ เฉลี่ยสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเก้าเดือนแรกของปีนี้ ตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าจริงๆแล้วตัวตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ยังมีการเติบโตได้ดีนะครับจาก end user หรือว่าตัวลูกค้าปลายทาง แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการชะลอคำสั่งซื้อจาก ITC ไปเนี่ยก็เพราะว่าระดับสินค้าคงคลังของลูกค้าเนี่ยอยู่ในระดับสูงจากที่สั่งไปมากในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยณตอนนี้เนี่ยระดับ inventory ของลูกค้าเนี่ยน่าจะผ่านการระบายมาสักครึ่งปีถึงเอ่อสาม quarter ละนะครับก็ทำให้ระดับ inventory เนี่ยค่อยๆปรับลดลงสู่ระดับปกติมากขึ้นนะครับก็เลยกลับมามีการสั่งซื้อออเดอร์สินค้ากันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้นะครับเราคิดว่าในไตรมาสที่สี่น่าจะมีการเติบโต คิว ออน คิว ได้ต่อนะครับโดยบริษัทเนี่ยมีการตั้งเป้าเอาไว้ที่ราวสัก ห้าพันสองร้อย ล้านนะครับจากไตรมาสที่สามเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน ล้านนะครับตอนนี้ก็มีการ secure order ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะ ผิดเป้าหมายบริษัทแต่อย่างใดนะครับส่วนด้านต้นทุนนะครับก็บริษัทจะมีการรับรู้ราคาปลาทูน่านะครับที่มีการปรับลดลงจริงๆปรับลดลงมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สามที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าบริษัทยังมีต้นทุนเก่าที่ราคาสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะไปเอฟเฟกต์เต็มๆเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับรวมถึงตัวราคาไก่ด้วยแล้วก็ราคาบรรจุภัณฑ์กระป๋องนะครับโดยรวมเนี่ยเราก็ประเมินแนวโน้มกำไรปกติในไตรมาสที่สี่เนี่ยในกรอบ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านนะครับเป็นการเติบโต คิว ออน คิว แต่ว่า year on year เนี่ยยังชะลออยู่เพราะว่าฐานที่สูงนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นระดับสูงสุดของปีได้นะครับซึ่งประมาณการเก้ากำไรเก้าเดือนแรกเนี่ยก็คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรทั้งปีของเรานะครับแล้วก็แนวโน้มไตรมาสสี่ยังดีต่อระดับสูงสุดของปีเนี่ยเราก็เลยมีการปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับแล้วก็กำไรปีหน้าเนี่ยยังคงไว้ตามเดิมที่ สามพันสองร้อย ล้านครับก็ คงราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบหก บาทแล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว ITC ครับเดี๋ยวเชิญพี่ทรายต่อครับ
ค่ะมาต่อกันที่ตัว Land and House นะคะ วันนี้เรามีออก Preview ไตรมาส สาม ค่ะ ก็เราคาดกำไรปกติที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q และลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year ค่ะ ก็หลักๆเนี่ยก็เนื่องจากว่าในไตรมาสนี้เนี่ยเขาจะโอนพึ่งพาการโอน Backlog แล้วก็การระบาย Inventory เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าโครงการที่เปิดใหม่ในช่วงไตรมาส สาม นี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนกันยาหมดเลย แล้วก็โดยเฉพาะโครงการที่มี มูลค่าสูงๆอย่าง วีเว่บางนา สามพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยก็เปิดตัวในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคาด Pre-sale ในช่วงไตรมาส สี่ เนี่ยจะเร่งตัวขึ้นได้โตเด่นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยค่ะ จากแผนเปิดตัวโครงการใหม่มูลค่ามากกว่า สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแผนในปีนี้แล้ว แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยในไตรมาส สี่ นี้เนี่ยเขามีโครงการไฮไลท์เป็นโครงการแนวสูง ที่ชื่อว่าวันเวลาณเจ้าพระยาค่ะ มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งเปิดตัวไปแล้วเมื่อกลางเดือนตุลาที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ มี Pre-sale Q to date เนี่ยทำได้แล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างไรก็ตามเรามีการปรับลดประมาณการในปีนี้ลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สะท้อนกับ เพื่อให้มันมีความรัดกุมมากขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีในปีนี้เนี่ยทางบริษัทเขาจะมีการรับรู้กำไรพิเศษจากการขายโรงแรมเข้ามา สอง แห่งในพัทยาค่ะ ราว สองพันห้าร้อย ล้านบาท ก็จะทำให้กำไรสุทธิรวมของปีนี้เนี่ยคาดอยู่ที่ราว เก้าพัน ล้านบาท เติบโตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ ก็เราได้ราคาเหมาะสม ใหม่ของ Land and House ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็มีการปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อ โดยที่เรามองว่าผลประกอบการในช่วงไตรมาส สี่ เนี่ยจะทำจุดสูงสุดของปีได้ จากโครงการแนวราบ เซกเมนต์บนที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงไตรมาส สาม เนี่ยจะพร้อมโอนค่ะ แล้วก็ไตรมาส สี่ เป็น High Season ของธุรกิจให้เช่าและบริการของเขาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ก็ตัดภาพมาที่หนุ่มสองคนในห้องส่งนะครับก็ของผมมี
ครับ
Auction นะครับ วันนี้เป็น preview ผลประกอบการไตรมาสสามนี้นะครับ เราคาดกำไรของ Auction จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็โต สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ก็ค่อนข้างดูดี เพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยเรามองว่า เอ่อ รายได้ค่าธรรมเนียมนะครับ จากการดำเนินการประมูลของลานประมูลของ Auction เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาได้ดี เพราะว่าเราเห็นสัญญาณจากตัวของปริมาณรถยึดนะครับ จากฝั่งของสถาบันการเงินเองเนี่ยที่มันเร่งตัวขึ้นมาก แล้วก็สถาบันการเงินบางแห่งเนี่ยก็พยายาม เอ่อ เร่งการระบายสต็อกนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันปล่อยไว้จนผ่านปีปฏิทินเป็นปีหน้าไปแล้วเนี่ยราคารถยึดมันจะแย่กว่านี้อีกนะครับ ก็เลยเห็นการเร่งระบายสต็อกจำนวนมากนะครับในไตรมาสสามนี้ ซึ่งมันก็เป็นบวกกับ Auction เพราะว่าแม้ว่าเวลาการระบายสต็อกเนี่ยราคาของรถยึดต่อคันมันจะลดลง แต่ว่าของ Auction เนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมเป็นแบบคงที่นะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้รับผลกระทบ ก็ได้ประโยชน์จากปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นผ่านลานประมูล ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายนะครับของ Auction เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นค่าใช้จ่ายคงที่นะครับ ค่าเช่าพื้นที่ ค่าเช่า เอ่อ ค่าพนักงานต่างๆนะครับ ดังนั้นกำไรขั้นต้นของ Auction ในไตรมาสสามก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็ไตรมาสสี่นะครับ ปกติเป็น High Season ของ Auction ซึ่งเราก็คาดว่าปีนี้เองก็ยังมีสัญญาณเชิงบวกนะครับ หลังมาตรการช่วยเหลือ แล้วก็มาตรการปรับโครงสร้างหนี้ของทางแบงก์ชาติเนี่ยมันเริ่มทยอยครบกำหนดอายุมาตรการนะครับ แล้วก็ลูกหนี้เนี่ยเริ่มตกชั้นเป็น เอ็น พี แอล มากขึ้น การติดตามรถยึดของสถาบันการเงินเริ่มกลับมาสู่ระดับปกตินะครับ เราประเมินกำไรของ Auction ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ โต สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ปีหน้าคาดโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการปรับ target price นะครับ ไปใช้เป้าปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับตัวของ พี อี ratio นะครับ ลงเป็น พี อี ratio ย้อนหลัง ห้า ปี ลบ หนึ่ง เอส ดี ซึ่งก็ทำให้มันมีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็ยังมี upside อยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dividend yield อีก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยคงคำแนะนำซื้อสำหรับ Auction ครับ
ครับผมก็มาต่อที่ตัวถัดไปนะครับเป็นตัวของ CKP นะครับก็คาดกำไรไตรมาสสามเนี่ยที่แปดร้อยแปดสิบล้านนะครับก็ถือว่าโต อ่า คิว ออน คิว แต่ว่า drop year on year นะครับ year on year ที่มัน drop เนี่ยเพราะว่าปีนี้ในลาวเนี่ยฝนฝนก็ถือว่าตกมาค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็เลยทำให้ตัวของอ่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านโรงไฟฟ้าไซยบุรีเนี่ยมันก็ drop ลงมา year on year นะครับส่วน คิว ออน คิว เนี่ยสามารถฟื้นตัวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยฤดูกาลของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในลาวนะครับส่วน outlook ไตรมาสสี่เนี่ยก็คาดกำไรที่ระดับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านนะครับก็ drop คิว ออน คิว เพราะว่าปัจจัยฤดูกาลแต่ว่าโตได้ year on year นะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยพอฝนในไตรมาสที่สามมาช้าก็จะไปตกมากขึ้นในไตรมาสที่สี่ทำให้ปริมาณน้ำในลาวเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้น year on year นะครับสำหรับตัวของ CKP เนี่ยเรามีการปรับราคาเหมาะสมไปใช้ณสิ้นปีหน้านะครับที่ สี่บาทสิบสตางค์ตรงนี้ก็ถือว่ายังมี upside พอสมควรแต่ว่าการฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะยัง ไม่ได้ต้องรีบเข้าลงทุนแล้วอาจจะรอเข้าลงทุนนะครับหลังจากเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลงของ bond yield เพราะว่า bond yield ในไทยแล้วก็สหรัฐที่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังกดดันราคาหุ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ